เอาละครับถือว่าวิกฤตพอสมควรครับเอาละครับแบงค์ไทยไล่จี้เข้ามาเพชรชิงชัยก็โต้มาสุดชีวิตครับ
โอ้โหสาวเลยครับไม่มีโอกาสที่ตั้งหลัก ออกอาวุธได้สวยๆสักทีครับแต่ว่าสาวใส่กันแล้วศอกซ้าย
นี่นะครับคำแล้วสับครับทางด้านเพชรทางด้านแบงค์ไทยครับ เพชรชิงชัยก็เตะขวาขึ้นมาโดนตัดทิ้งไปเอาละครับกรรมการเข้ามาแยกครับ
จังหวะตัดนี่ไปเกี่ยวเชือกครับอะไรก็บุกศอกขวาเข้ามาเพชรชิงชัยพยายามจะสาวหมัดแรก โอ้ยขอเน่งๆขอแม่นๆครับเพชรชิงชัยแต่ว่าแบงค์ไทยสับอีกเที่ยวดึงได้
โอ้โหฟันทั้งไหลครับตอนนี้ทางด้านเพชรทางด้านแบงค์ไทยครับ กรรมการชัยนาทแยกออกมาครับโอ้ต้องชื่นชมมวยคู่นี้ครับใจหายใจความทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
โอ้ยดูยกศอกขู่เอาอีกแล้วแทงอีกดอกเอาสับอีกทีเอาไหมโอ้ ชุดใหญ่ไปกระพริบเลยครับ
โอ้นี่ครับเพชรชิงชัยโดนเข้าไปนี่อ่อนอันอ่อนอันครับตอนนี้ทำท่าจะหายใจไปทั่วท้องครับ
TheChampion มวยไทย
คู่เอกนำรายการครับไอ้ยมทูตปากแดงเปิดศึกปะทะขุนศอกผีผวาครับแบงค์ไทยสจเล็กเมืองสรวงครับวันนี้ต้องมาเจอกับนักชกวัย41ครับเพชรชิงชัยน้องรักยิมครับด้านเจ้าเพชรชิงชัยครับเอาละครับ ยกที่1ครับกรรมการชัยนาทหารวิเศษเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
ต้องบอกว่ายกแรกก็อย่าเพิ่งกระพริบตาครับมวยคู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นเขตแดนที่เพชรชิงชัยนี่ทำได้ดีครับ ส่วนทางด้านแบงค์ไทยก็ตอนหลังก็น็อกนับยกแรกมาเหมือนกันคุณเดจริง
ขอลองของสักหน่อยครับ ทางด้านเจ้าเพชรชิงชัยเนี่ยก็เสมอกับวันมาริโอมาส่วนแบงค์ไทยเนี่ยแพ้ให้กับวันมาริโอนะครับ เดี๋ยวดูครับมวยไทยไม่มีบัญญัติไตรยางอยู่แล้วครับ
นี่ครับซ้ายมาจากแบงค์ไทยแม่พืชวาดครับยังคลำเป้าไม่เจอครับ เพชรชิงชัยตัก 1-2 มาโอ้แล้วลงล่างครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับเพชรชิงชัย
เพชรชิงชัยเนี่ยเคยต่อยมวยสมัครเล่น ชุดเดียวกับสมรักคำสิงห์มาแล้วพี่น้อย
โอ้นี่แหละครับดีกรีนวมทองจากพดุงศิษย์พิทยาครับ เรียกว่ายุคนั้นนี่ไม่เก่งจริงนี่เรียกว่าไม่ได้แชมป์แน่นอนคุณเดชจริง
แต่แชมป์คนละเวเอ้าแม่โดนกำปั้นของทางด้านเจ้าเพชรชิงชัยแล้วครับแบงค์ไทยเอ้า แม่ กำลังจะ บอกสรรพคุณครับแจกก่อนเลยครับเพชรชิงชัย
โอ้นี่แหละครับบรรยายสรรพคุณแทบจะไม่ทันครับเอาแล้วครับสายมาจากทางด้านแบงค์ไทยเอาคืนทันควันเหมือนกันครับ
ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรุ่นน้องหลายๆรายที่มาเจอกับเพชรชิงชัยประมาทครับ เห็นวัย3วัย40ก็คิดว่าน่าจะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่ไหนได้ครับโอ้เก็บมาเรียบเลยครับ
นี่แหละครับจะเป็นร้องของไม่ได้ครับหมัดของนายเพชรชิงชัยเนี่ยล้อเล่นไม่ได้เด็ดขาด ครับแบงค์ไทยต้องคว้าในทันทีครับอยู่นอกแล้วมีเสียวครับ
สายของธนาแบงค์ไทยครับรอทำงานอยู่ แบงค์ไทยเนี่ยบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการฟิตซ้อมที่ร่างกายของเขาได้มาได้เต็มร้อยที่สุดเลยครับ
เอาละครับเพชรชิงชัยเดินหน้าลุยต่อครับแม่กำลังได้ใจครับต่อยแล้วคู่ชกมีอาการนะแม่กำลังใจนี่มาเพียบครับ
แต่ยังไม่แน่ไม่นอนครับ แบงค์ไทยเนี่ยจอมปาฏิหาริย์เหมือนกัน เพชรชิงชัยก่อนชกก็บอกว่ากลัวศอกแต่ไม่ได้กลัวแยงๆหน่อยครับศอกซ้ายของทางด้านเจ้าแบงค์ไทยก็ไม่ประมาทครับ
โอ้นี่เรียกว่ากูรอไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันครับแม่ไม้มวยไทยตอนเล่นไม่ได้ครับ เพชรชิงชัยเดินหน้าไปโอ้ยตรงนี้เป็ดโดนเสียจังหวะเล็กน้อยก็อ้าวเพชรชิงชัยมาเนี่ยโอ้ยยำใหญ่ครับตอนนี้ครับโอนเอ็นโอนเอ็นครับทางด้านแบงค์ไทย
โอ้โหซ้ายของทางด้านแบงค์ไทยยังคืนไม่ค่อยเข้าเป้าครับ โอ้แล้วเพชรชิงชัยแกได้ทีเห็นรุ่นน้องมีอาการชะงักเมื่อสักครู่นี้แกเดินเลยครับกับหมัดเข้ามา ทำไว้แบงค์ไทยแหมไม่กลัวเลยครับแต่ว่ารอจังหวะอยู่ครับ
นี่ครับแบงค์ไทยก็รอดจากนาทีวิกฤตไปอย่างเรียกว่าฉิวเฉียดครับ เพชรชิงชัยต่อยขวาเข้ามาเดินหน้าจี้เดินหน้าลุยต่อครับเพชรชิงชัย
แบงค์ไทย แหมดูครับ พอถอยแบบนี้เข้าทางทางด้านเพชรชิงชัยครับ นี่ครับชกสบายเลยครับอะไรครับโดนซ้ายของทางด้านแบงค์ไทยไปบ้างครับ เพชรชิงชัย พยายามจะเดินขยับเล่นไปที่ฐานล่างแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ
TheChampion มวยไทย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อครับทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 กับแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกก็เรียนท่านผู้ชมนะครับเป็นประจำนะครับทุกๆวันเสาร์ครับ ก็ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไป ติดตามได้ครับถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมาที่สนามแม็กซ์มวยไทยก็ดูอยู่หน้าจอทางบ้านของท่านผู้ชมได้ครับแล้วก็กดรีโมทเปิดไปเลยครับหมายเลข 34 ครับกับช่องอมรินทร์ทีวี แต่ว่าถ้าใครสะดวกครับหรือว่าอยากจะเดินทางมารับชมความมันระดับโลกแบบนี้ก็เดินทางมาได้ครับพัทยากลางชลบุรีคนไทยรับชมฟรีครับอ้าวท่านผู้ชมครับเปิดฉากมายกที่2แบงค์ไทยเดินบทเลยครับ
โอ้นี่แหละครับเอาคืนทันควันครับแบงค์ไทยเอาละครับ เพชรชิงชัยก็รอบวกรอโต้อยู่แล้วครับแบบนี้เกมชอบครับ
โอ้ยเอาแบงค์ไทยยกที่แล้วเนี่ยแหมขุดบ่อล่อปลาครับเอาโดนศอกซ้ายของแบงค์ไทยบ้างครับ โอ้แต่ว่าไม่ได้โดนอย่างเดียวแกสวนเหมือนกันครับเพชรชิงชัย
นี่แหละครับดูว่าใครจะแตกใครจะหลับครับมาชมพร้อมกันครับเอาละครับแบงค์ไทยตอนนี้สวมหัวใจสิงห์ครับ
เอาสวนเข้ามาฮุกขวาฮุกขวาแล้วมีศอกศอกบ้างเอาโดนเหมือนกันครับเพชรชิงชัย
โอ้มาแล้วครับเกมเดือดแล้วมวยคู่นี้ครับ แบงค์ไทยตอนนี้ล็อกในได้ฮะแต่งตัวน้ำไปหน่อยครับกรรมการแยกออกมา มาครับมาชมความมันกันต่อครับ
โอ้ยตื้อซะหน่อยครับทางด้านแบงค์ไทย ขำสับสับ แล้วโดนของทางด้านเพชรชิงชัยครับ
นี่แหละครับอ้าวแล้วครับแบงค์ไทยเอาคืนทันควัน อย่ากระพริบตากับมวยคู่นี้ครับมีธุระที่ไหนเอาไว้ก่อนครับชมมวยกันก่อน
นี่ครับ โอ้ยสาวก็ใส่กันทั้งหมัดทั้งศอกเอา จับตีตี แม่เป็นเพชรชิงชัยครับอาศัยความเกลาครับเผลอปุ๊บแกคว้าตีปั๊บเลยครับ
เอาเลยล่ะ ต่อยมาเป็นชุดวงในก็ประคองเอาไว้ครับแบงค์ไทยยังไงเอาแล้วทับศอกซ้ายมา
เอ้า อุ้ย เหมือนสันจมูกของธนาเพชรชิงชัยมีปัญหานะครับโอ้ยโดนศอกย้ำเข้ามาอีกแล้วด้วย
โอ้ยเอาละครับอาการหนักแล้วตอนนี้เพชรชิงชัยเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ให้ได้ครับ
นี่ครับมีเลือดออกมาแล้วดูดีๆเหมือน สันจมูกเนี่ยจะผิดรูปครับ
เอาละครับดั้งยุบหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับเอาละครับแบงค์ไทยตอนนี้ได้กำลังใจขึ้นมามากมายครับ
โอ้โหใบหน้าเนี่ยยับเลยครับ ยิ่งกว่ากระดาษ A4 ครับ
เอาละครับยุ่ยเป็นทิชชู่โดนน้ำครับตอนนี้ แบงค์ไทยกดในเข้ามา
โอ้ยแยกครับแยก กรรมการเห็นหรือเปล่าครับเล็งอยู่เหมือนกันเอาละครับศอกซ้ายอีกครั้งแล้วพยายามจะพลิกมาแล้วเสียหลักครับ
เอาละครับงานเข้าแล้วตอนนี้เพชรชิงชัยแบงค์ไทยตอนนี้บวกหมัดบวกศอกสู้ครับ
โอ้ยบริเวณหางคิ้วซ้ายของทางด้านแบงค์ไทยก็มีรอยบวมครับเช่นเดียวกับหางคิ้วขวาของทางด้านเพชรชิงชัยเหมือนกันครับดูครับ
เอาละครับถือว่าวิกฤตพอสมควรครับเอาละครับแบงค์ไทยไล่จี้เข้ามาเพชรชิงชัยก็โต้มาสุดชีวิตครับ
โอ้โหสาวเลยครับไม่มีโอกาสได้ตั้งหลัก ออกอาวุธได้สวยๆสักทีครับแต่ว่าสาวใส่กันแล้วศอกซ้าย
นี่ครับคำแล้วสับครับทางด้านเพชรทางด้านแบงค์ไทยครับ เพชรชิงชัยก็เตะขวาขึ้นมาโดนตัดทิ้งไปเอาละครับกรรมการเข้ามาแยกครับ
จังหวะตัดนี่ไปเกี่ยวเชือกครับอะไรก็บุกศอกขวาเข้ามาเพชรชิงชัยพยายามจะสาวหมัดแรก โอ้ยขอเน่งๆขอแม่นๆครับเพชรชิงชัยแต่ว่าแบงค์ไทยสับอีกเที่ยวดึงได้
โอ้โหฟันทั้งไหล่ครับตอนนี้ทางด้านเพชรทางด้านแบงค์ไทยครับ กรรมการชัยนาทแยกออกมาครับโอ้ต้องชื่นชมมวยคู่นี้ครับใจหายใจคว่ำทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
โอ้ยดูยกศอกขู่เอาอีกแล้วแทงอีกดอกเอาสับอีกทีเอาไหมโอ้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ
โอ้เดี๋ยวครับเพชรชิงชัยเดินเข้าไปนี่อ่อนแอนอ่อนแอนครับตอนนี้ทำท่าจะหายใจไปทั่วท้องครับ
โอ้ยลุกช้าลุกช้ามีปัญหาแหละครับช่วงล่างของธนาเพชรชิงชัย โอ้เจอบทหนักจริงๆแล้วหมดยกที่2ครับ
TheChampion มวยไทย
อ้าวท่านผู้ชมครับ บอกแล้วครับพี่น้อยเขาบอกไปแล้วว่าอย่ากระพริบตามีธุระไปไหนอย่าเพิ่งไปครับดูกันก่อน แม่ต้นยกต่อยไปต่อยมาแบงค์ไทยโซซัสโซเซเจอร์สวนศอกเนี่ย ดั้งเกือบหายครับธนาเพชรชิงชัยดูครับจังหวะทิ่มหมัดเข้ามาแล้วศอกสับย้ำเข้าไปครับ ใบหน้าของเพชรชิงชัยเนี่ยต้องบอกว่ายับเยินเหมือนกันครับแต่ก็หัวใจสิงจริงหูตาลอยไปแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้เจอน้องสวนแม่ต้องบอกน้องก็ไม่ได้หลานครับ
รุ่นหลานครับรุ่นหลาน หลานไม่กลัวนะวันนี้ก็ลำบากแล้วครับ
โอ้สนุกครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการในวันนี้สัปดาห์หน้าก็ห้ามพลาดครับมรดกเพชรมวยเด็ด789ครับกับธงสยามหมวดวิทิตเชียงใหม่หรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์รออยู่สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
ครับยกนี้มาลุยกันเลยครับ รอช้ารอนานไม่ได้กับความมันรออยู่บนเวที แบงค์ไทยตอนนี้โดนเตะตาเสียจังหวะไปครับ
สัปดาห์หน้านี้ต้องบอกว่าคู่เอกระดับค่าตัวเฉียดแสนนะพี่น้อยนะ
เงินแสนของแท้ครับ
ครับแบงค์ไทยผ่อนไม่ผ่อนแต่ว่าเพชรชิงชัยไม่ผ่อนให้แน่ครับ เดินเข้ามา
อย่าลืมว่าเพชรชิงชัยก็อันตรายรอบด้านครับอย่าเพิ่งไว้ใจครับแบงค์ไทย
ศอกเข้าไปเต็มๆที่เดิมอีกแล้วท่านผู้ชมสันจมูกอีกแล้วครับ
โอ้โหวันนี้ไม่ว่าแพ้หรือชนะวันนี้เพชรชิงชัยถือว่าเป็นไฟที่เจ็บตัวพอสมควรคุณจริง เรียกว่าต้องชื่นชมด้วยหัวใจครับยืนได้ด้วยสปิริตและก็ความฟิตซ้อมครับ
แล้วเดินด้วยนะครับไม่ได้ยืนรอนะฮะ จับในตีตี ได้ไหมพยายามจะตะกายตีด้วยขวาครับหน้าเพชรชิงชัย
โอ้ในวัย 40 เพชรชิงชัยยกนี้ยังเดินไหวครับเอาแล้วครับแม่เรียกว่าไม่แกร่งจริงๆเดินลำบากครับ
เอาดิครับรุ่นน้องรุ่นหลานอายครับเดินแบบนี้ตั้งกำแพงไว้ก่อนแบงค์ไทยเอาอยู่ไม่อยู่ ยกนี้ต้องเดินประกบในครับทางด้านเพชรชิงชัย
ดูว่ายกนี้ก็เริ่มจะเดินได้ครับเพชรชิงชัยเกมการชกเริ่มดีขึ้นมาตามลำดับครับ
นี่ครับรวบล่างเลยครับโอ้คลอสเข้ามาแบบนี้ แบงค์ไทยดิ้นไม่หลุดครับ
โอ้นี่แหละครับแลกสองอันตรายครับเพชรชิงชัยตัดสินใจเดินในครับจับลุ้นที่วงในเหลี่ยมเขาเหลี่ยมปั้มก็เริ่มจะมีเสียงเฮเสียงฮาขึ้นมาเหมือนกันครับ
โอ้แบงค์ไทยแก้ไม่ได้ครับวงในและเลือดกำเดาทะลักออกมาหมดแล้วนะครับทางด้านเพชรชิงชัย
นี่แหละครับนอกไม่สนครับชนในอย่างเดียวครับเพชรชิงชัยลุ้นที่วงในเป็นหลักครับจะจับยังจับไม่ติดครับ เดินหน้าลุยต่อแบงค์ไทยพยายามคล้องบนสู้ครับ
โอ้ เลือดเปลอะเวทีไปหมดครับ แย่ออกมา
โอ้นี่แหละครับแบงค์ไทยโดนจี้แบบนี้ก็หายใจหายคอไม่ค่อยจะคล่องครับ เพชรชิงชัยรีบครับเข้ามาโอ้แข้งซ้ายยังไม่ได้ครับเพชรชิงชัย ถีบขวามาจากแบงค์ไทยครับอ้าวรักษาระยะห่างเอาไว้ครับทางด้านแบงค์ไทย
มาครับรวบอีกแล้วแม่พอรวบเนี่ยโดนปุ๊บในแบงค์ไทยแกไปหันข้างให้ครับเอาละครับ ท่านผู้ชมกับ3แม่ไม่ถึง3นาทีแล้วเหลือเวลานาทีสุดท้ายครับ
เอาละครับเพชรชิงชัยลุ้นขึ้นมาครับสายจากแบงค์ไทยเพชรชิงชัยต่อย1 2มาเป็นชุดครับเอาละครับไล่จี้ได้ตอนไล่จ้วงครับ
โอ้ คึกครับแม่นี่ครับ40คึกขนองครับเอาหักทิ้งเลยครับ
โอ้โหตอนนี้เริ่มจะเสียเหลี่ยมเริ่มจะเสียทรงครับแบงค์ไทย แม่ยกที่2ที่ทำมาดีๆนี่จะหายไปหรือเปล่าในยกนี้ครับ
โอ้โหเอาตีตี โอ้โหแบงค์ไทยครับ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นครับ โดนจี้แบบนี้ก็ทำท่าจะช็อตเหมือนกันแบงค์ไทย เพชรชิงชัยทุบขวาเข้ามาครับไล่จี้ต่อครับ ยังคล้องไม่ได้ยังจับไม่ติดเอาโดนกวาดเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านเพชรชิงชัย
โอ้แล้วดูใบหน้าของเพชรชิงชัยครับแต่แกยังคึกอยู่ฮะ ซ้าย แบงค์ไทยจับได้พลิกกลับมาแต่กรรมการชัยนาทเบรกก่อนครับ และครบ3ยกเรียบร้อยครับสุดยอดจริงๆครับ โอ้เลือดแหมละเลงเลยครับ เพชรชิงชัยวัย41กะลัดครับ โอ้โหดูแกสับเข้าไปครับ ลูกนี้เนี่ยผมร้องเสียงหลงแทนเลยครับ โอ้ศอกของทางด้านแบงค์ไทยเป็นศอกผีผวาของจริงครับ แต่ดูเหมือนว่าศอกของทางด้านแบงค์ไทยวันนี้สับได้โดนเนี่ยเกือบทุกดอกแต่ว่าหยุดเกมบุกของทางด้านเพชรชิงชัยไม่ได้ครับ ผลการตัดสินท่านผู้ชมจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันดีกว่า
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner แบงค์ไทยสจเล็กเมืองสวง.